อารันสตอรี่อยู่วิคนี้จะพาทามาจากสวิตเซอร์แลนด์ไปมิลานีนแเซนารีกันตอนถึงด่านก็มีเอมันพูดยิงกับพูดได้ไม่รู้เป็นทะเลสาบอะไรสวย,ยนี่ก็เป็นมิลานยามค่ำคืนนะทุกคน สวิตซอแ,แลนด์นะครับข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์ไปมิลานลอิตาลีกันวิวสวยงามมากนั่งรถไฟจากบริกไปมิลานเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นนะคะใช่ นี่อเราจะมารีวิวอะไรครับรีวิวของเล่นรีวิวของเล่นได้มาจากที่ไหนมาจากที่บิ i ว k b r i ว k w อะไรนะามาดูกันครับทุกคนทันทัานทันท่นท่นท่นาม้อันนี้นนที่กัรก่อสร้างไ้เปล่ามันมีชูแอ้เอนี่ได้รถอะไรนะา ใส่ชั้นโอเคมีสายเข้าไปมีสายปลอมมาให้ด้วยมันมีที่ที่ขยะบิ๊กเลยจริงจริงขยะบิ๊กเลยโอเคมีที่จิงขยะให้ด้วยบนรถไฟจี่งมากครับมันหมุนไปแบบนี้อ๋อมันหมุนได้ด้วยจริงจริงวันจุจี ไปแล้วจากที่บ้านโอเคแกะไปแล้วจากที่บ้านนั่นนึงแลมีปอดที่ถ yeah. ยอ,ยอยเล็ดแย่โอเปนหน้าตูปโอเคถอยเล็ดเปิดประตูไปนั่งได้ใช่ไหมเอามันมีผู้หญิงกับกผู้ชายอ๋อแสดงว่าผู้หญิงกับผู้ชายเข้าได้เหมือนกันใช่ไหม yeah. สวยไหม,มลัน <Yeah. S 1> หมอกเบ็นเลยวันนี้มันคึมฟ้าคึมฝนแต่วิวก็ยังสวยมาก <Yeah. S 1> ชอบป่ะเล่นนี่เ <Yeah. S 1> มื่อกี้เราก็เพินนองผ่านด่านชายแดนนะครับของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีตอนถึงด่าน ตรวจเดินขึ้นมาเช็คเล็กน้อยนะครับความปลอดภัยแต่ว่าไม่ได้มีการตรวจใด,ดๆนะครับเราก็ผ่านมาเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเส้นทางนะครับที่เรากำลังจะเข้าไปอย่างมิลานะครับสวยน้นาหมอ้ดูบ้านบ้านรีสอร์ทอะไรเงี้ยอยู่กลางเกาะ วันนี้เราก็อยู่กันที่มิลานประเทศอิตาลีกันแล้วนะคะตลิปนี้จะขอไม่ลงลึกที่มิลานนะคะหากใครอยากทราบว่ามิลานมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง อูทิปย้อนหลังได้เลยค่ะนี่พระอาทิตย์ับขอบฟ้าที่นิลรานมาชอ,อาสวยมาก Hello. นี่เป็นคาสเซลคาสเทโลสปอเซ็กซโกนี่ก็เป็นมิลานยามค่ำคืนนะทุกคนนี่นี้สวยมากคุณก็ยังเดินชอปปิง้งเดินเที่ยวถ่ายรูปเป็นอย่างสวยงามนะครับผมงเดี๋ยวเราจะาถ่ายรูปมันีงกันดีก่า คลิปนี้พอกันเท่านี้ก่อนแล้วมาติดตามกันตอนหน้าว่าเราจะไปไหนกันต่ออย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย